สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ครับก็เปิดจากหัวกันเลยครับในรถเลยนะครับตอนนี้ก็จะเอาเจ้าบัดดี้นะกับ อี พี นี้บัดดี้มาโอนนะครับโอน แจ้งย้ายโอนแล้วก็เปลี่ยนประเภทรถนะฮะเปลี่ยนประเภทรถตอนนี้ก็อยู่ที่ขนส่งนะครับรอคิวอยู่ที่ขนส่งแล้วนะฮะนี่ดู คิวยาวเฟื้อยเลยเกือบกิโลนะคิวประมาณยี่สิบคันนะครับรอคิวอยู่ด้านนอกนะฮะด้านนอกอของขนส่งนู้นเลยนะตอนนี้ผมก็เข้าคิวอยู่นะครับ ก็คันนี้นะ หลายท่านถามมานะครับว่ายกยังไงนะครับยกยังไงก็คือผมใส่ก้อนรองด้านหลังนะด้านหลังใส่ก้อนรองสองนิ้วนะครับแล้วก็ด้วยด้านหน้าเนี่ยด้านหน้ารู้สึกว่าสปริงเดิมเขาเนี่ยได้เปลี่ยนมาแล้วได้มันสูงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าบัดดี้เนี่ยหน้าเขาจะทิ่มๆหน่อยใช่ไหมตูดเขาจะโด่งแต่คันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยคือหน้ากับหลังเสมอกันแล้วนะครับโดยที่เขาไม่ได้ลองก้อนสปริงหน้าเลยนะผมก็เลยมาลองอ่าหนึ่งนิ้วมันก็ขึ้นมาอีกสองนิ้วนะครับก็แสดงว่าคันนี้อยู่ประมาณสามนิ้วยกอยู่สามนิ้ว นะก็ ส่วนปีกนกบนนะครับก็ใส่ก้อน เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะใส่ก้อนรองนะฮะใส่ก้อนรองปีกนกบนบูทปีกนกบนนะฮะเอ่ออยู่สองนิ้วนะครับเพื่อไม่ให้ช่วง เอ่อช่วงยืดของ ช่วงยืดของปีกนกบนมาติดกับเบ้าโชคอัพไอ้เบ้าเบ้าสปริงนะครับเบ้าสปริงก็ ตอนนี้ เอ่อ ตกลงตกหลุมเนี่ยไม่มีคำว่าตึงนะครับเพราะหลายๆท่านปัญหาของบัดดี้ก็คือว่าตอนยกสูงเนี่ย มันสุดตอนยืดมันสุดตอนยุบมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ผมให้พี่ที่ขนส่งนะครับเขาดูแลให้นะครับเพราะว่าเราไม่อยากไปเสียเวลาไปติดต่อเองอะไรเองต้องให้เจ้าหน้าที่ทางนู้นเขาดูแลให้นะครับเนาะก็ ดูกันไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่อู่แล้วนะครับมาที่บ้านแล้ว รื้อแล้วนะฮะตอนนี้โอนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างนะครับเป็นชื่อผมเองแล้วก็รื้อเลยนะตอนนี้รื้อแล้วนะครับมาดูการผุนะตอนนี้ลอกสีออก วงกบนะครับ วงกบกระจกหน้านี่ เละเลยนะครับผุผุเยอะนะครับ ก็จะไล่ปะนะข้างข้างบนนี่นะ ถ้าใดที่เป็นใช้บัดดี้อยู่นะครับก็ดูดูด้วยนะครับ คันนี้ถือว่าไม่ผุเยอะมากเท่าไหร่นะ ก็ผุตามอายุเขาแล้วแหละแต่ว่ามัน ก็สภาพยังดีอยู่นะ นี่นะครับด้านตรงด้านหน้าลอกสีออกมาหมดแล้วครับไฟเผาขูดสีโป๊ออกหนาตึกเลย นี่เป็นยังไง นี่ครับช่องที่ผุวงกบประตูทะลุเลยเห็นยางเลยเห็นไหม <laughs> พื้นก็ทะลุนะครับนี่พื้นอยู่นี่พื้นอยู่นี่ อ่าตัวด้านนี้ส่วนมาก ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ พื้นฝั่งนี้ยังอยู่ขาวอยู่ ยังขาวดีอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็ยังดูดูดีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูพื้นตรงฝั่งคนขับดีกว่า อ่า นี่นะฮะ พื้นฝั่งคนขับเนี่ย ก็ยัง ไม่ผุเยอะน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะไม่ใช่ผุตัวนี้จะเป็นรูระบายน้ำนะครับไม่ผุเลยแต่ว่าสนิมขึ้น แต่ก็ยังบางนะครับมันบางอยู่ใกล้แล้วแหละนะครับถ้าปล่อยนานๆไปก็ไม่เหลือแน่นอนคอตัวนี้บางท่านบอกว่าหลายท่านทะลุนะครับก็ซื้อผมก็ไปซื้อมาเก็บไว้นะครับนี่อยู่นี่ ชุดนี้ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแกนคอพวงมาลัย นะตัวนี้ก็ผุน้อยนะครับแค่สนิมขึ้นเฉยๆแต่ความหนายังอยู่เหมือนเดิมยังยังหนาอยู่ยังหนาอยู่อาจจะเหลือเดี๋ยวผมต้องรื้อหรือมาดูว่าตัวไหนหนากว่ากันก็เอาตัวนั้นนะครับ ซื้อมาเก็บไว้เลยของ เอ็น เค อาร์ นะครับ เอ็น เค อาร์ รุ่นเก่านะ นี่ เป็นยังไง ตัวชุดนี้มันจะไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นแค่ตัวประคองเฉยๆนะเป็นตัวประคองอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ ปอกก็ไม่มีอะไรเลยนะ แค่นั้นเอง ตัวนี้ก็ไม่ได้ผุนะ มันน็อตเหล็กมันฉีกนะครับ ด้านพื้นเนี่ยโดยรวมหลักๆเนี่ยโอเคเลยโอเคเลยวงกบประตูฝั่งนี้ก็ทะลุเหมือนกันนะครับกับฝั่งซ้าย นี่ ฉีกเลยนะฮะเดี๋ยวเอาเหล็กสนิมมาให้ดู <laughs> ไม่เหลือนะครับไม่เหลือนี่นะฮะ ไล่ไล่เดี๋ยวต้องไล่ขูดหมดเลยนะฮะนี่ไล่หมดเลยเห็นไหม เละหมดเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็น ไล่ปะวงกบหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้ก็รื้อได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไปโอนไปตรวจสภาพรถนี่ก็ครึ่งวันแล้ว ก็มารื้อบงรื้อบ่อรื้ออะไรออกนะครับตัวพวกเนี้ยยังยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็รื้อกำลังรื้อกระจกนะครับแล้วก็รื้อหลังคงหลังคาทั้งหมดเลย เหลือให้เหลือแต่กระดองหนังหนังหนังที่หุ้มเอาออกให้หมดเพราะว่าผมจะพ่นสีด้านใน นะ ส่วนตรงนี้ ข้างในคอนโซลยังขาวจั๊วดีนะครับขาวจั๊วดีไม่มีปัญหาแต่วงกบหน้าต่างเนี่ยไอ้วงกบกระจกหน้าเนี่ยเห็นไหม ไปละไปละนะครับต้องไล่ใหม่หมดเลยเหลือหลังคาหลังคายังไม่รู้หลังคามีผุอยู่นะครับผุมีบุบตรงนู้นแล้วก็มีทะลุ นะอย่างนี้ตัวหนึ่งหนึ่งจุด ตรงนี้ไล่ใหม่หมดเลย เห็นไหมฮะ เละเลยนะครับขาดทะลุเลย <laughs> ดูเอานะฮะ แต่พื้นยังดีอยู่พื้นยังดีอยู่ถือว่าโอเค นะพื้นถือว่าโอเคเลย นี่ พื้นหลักๆของตัวตัวรถเนี่ยดีวงกบตัวนี้นะครับทุกท่านมันเป็นธรรมชาติแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม เมื่อถอดไอ้หน้าต่างออกมาเนี่ยถอดหน้าต่างเนี่ยเราต้องถอดตรงนี้นะ อ่าสไลด์มันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ แกะยางออกมาก็จะมีรูน็อตอยู่แล้วแล้วก็ขันน็อตขันน็อตแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับดึงประตูดึงกระจกนี่ออกมาเลยนะ นี่ตรงนี้ผุนะครับจะผุทุกคันแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยว่าผุแน่นอนว่าอายุรถอายุเยอะขนาดนี้นี่นะฮะตรงท่อน้ำทิ้ง นี่นี่ก็ผุเห็นไหมฮะทะลุเลย ประตูสไลด์ นะฮะ ส่วนด้านบนเนี่ยไม่มีปัญหาด้านบนมันแค่สนิมขึ้นนิดเดียวไม่ไม่ไม่ถึงกับทะลุไม่ถึงกับผุอะไรนะครับก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดปั่นปั่นตัวนี้อาจจะไปหาประตูมือสองมาหาประตูของถอดดูสภาพที่มันดีกว่าตัวนี้ นะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รื้อพวกนี้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ ฝาท้ายก็รื้อเรียบร้อยแล้วครับฝาท้ายผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นี่เบาวิวเลยนะฮะ เอ่อด้านท้ายนี่ตัดละ ตัดเอาบันไดนี้ออกนะครับเพราะว่าผมจะใส่บันไดเหล็ก นะเป็นบันไดออฟโรดนะครับ นี่ ด้านใน เนี่ยตรงนี้ก็ ยังดีอยู่ยังดีอยู่ยังขาวเนี่ยสีเดิมของเขา ก็ยังขาวดีไม่มีผุ พวกนี้ไม่ค่อยมีผุเท่าไหร่นะครับ แอร์เออเย็นปกตินะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรื้อเพราะผมจะย้ายตู้ เอาเป็นตู้เล็กลงนะครับไม่เน้นอันนี้มากนะครับเอาเนื้อที่ให้มันเยอะที่สุด นะเอาเป็นตู้แบบที่เขาใส่ด้านหน้ารถอ่ะหน้าคอนโซลรถทั้งใต้เหมือนรถรุ่นเก่าอ่ะเอามาใส่ด้านหลังตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาแอร์บ้านใส่ นะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มทำ นี่กรด้านหลังเป็นอย่างนี้ นะครับกรฝาท้าย สลักประตูเขาอยู่นี่นะครับ ทั้งซ้ายและขวาฝาท้ายนี่ซื้อมาใหม่แล้ว ใส่กิ้งนะครับใส่กิ้ง เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูประตูผมดีกว่าได้ประตูมาใหม่ นะอันนี้เอาลงอะไหล่เขาอยู่นี่นะครับยงยางนี้ เอ่อเป็น guideline กันแล้วกันนะครับสำหรับกระจกหน้านี่นะรู้สึกว่าจะใช้เดียวกันขอบยางรองกระจกนี่จะใช้ตัวเดียวกันกับ เอ็น เค อาร์ นะ รถสี่ล้อกลางนะครับ เอ็น เค อาร์ อะไรบางตัวใช้ด้วยกันได้หมดนะครับมันก็จะมีทั้ง เอ็น เค อาร์ เอ็น พี อาร์ เอ็น พี อาร์ ไม่ได้ เอ็น เค อาร์ เค บี แซด เค บี ดี ตระกูล เค บี แล้วก็ ที เอฟ อาร์ นะครับ ที่จะมาใส่ที่รถคันนี้หาของเทียบได้ก็ประมาณ สี่ห้า รุ่นนี้นะครับ นี่ เจ้าอีคุณปู่บัดดี้ผมเน่เป็นยังไง ตอนนี้ ลอกสีออกหมดแล้วนะครับนะมาไปดู ประตูดีกว่านะครับอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับประตูได้มาใหม่นะครับ ตัวบานเก่ามันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม ตอนนี้ได้มาใหม่เป็นตัวนอกนะครับเป็นอะไรอเลสแอตลาสแอตเลสอะไรไม่รู้เขาเนี่ยนะฮะ <laughs> เป็นประตูไฟฟ้านะครับลูกยงลูกยางของครบนะ นี่นะนี่นะครับ อึ๊บโอ้นี่ครับยางกัน ลมอยู่ครบบานพรมพับขาวๆช่องพวกนี้ ขาวๆสะอาดสะอาดนะครับปลั๊กเปิ๊กอยู่ครบนะท่อน้ำมีท่อน้ำฉีดมีว่าอยู่นี่ กระจกโชว์ขาอ่อนเป็นระบบไฟฟ้านี่ครับตัวนี้เห็นไหม ผมได้มาคู่หนึ่งนะครับหน้าซ้ายขวา ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเขาจะไม่มีขาอ่อนนะครับของฝั่งคนขับไม่มีขาอ่อนแต่ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะ นี่ เหมือนกันเลยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าไม่มีมือหมุนนะครับ ลูกยงลูกยางโอเคเลยนะ ไม่มีปัญหา พวกลูกยงลูกยางไอ้ขอบกระจกเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ เป็นของญี่ปุ่นนะครับของนอกนะของนอกเป็นตัวนอกนะครับนี่เป็นของ เอ็น เค อาร์ นะฮะ บอกกันได้นะครับเป็นของ เอ็น เค อาร์ มาใส่กันได้นะ ก็ผมขายอยู่นะครับขายอยู่ แปดพันห้าร้อย รวมส่งนะครับบานละ แปดพันห้าร้อย รวมส่งนะครับท่านใดสนใจก็ทักไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะฮะท่านใดที่เป็นมีบัดดี้อยู่อยาก เป็นสเต็ปแบบหัวนอกหน้านอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเพราะหน้าหน้าคันนี้ หน้ารถผมก็จะเป็นรถตาหวานนะครับทำเป็นตาหวานเป็นตัวนอกอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้ก็ ง่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้รื้อคอนโซลนะครับพ่นคอนโซลเป็น อาจจะเป็นสีใหม่ไม่เอาสีนี้อาจจะเป็นสีออกเขียวๆหน่อยไม่งั้นก็สีครีมไปเลย นะเพราะว่าผมพ่นได้ไม่มีปัญหานะครับพวงมาลัยก็เดี๋ยวไปหุ้มใหม่ นะ นี่แผงคอได้นะครับ คันนี้รับรองเจ๋วแน่นอนนะครับหลังจากไป เอ่อ ต่อภาษีนะต่อภาษี นะครับต่อภาษีเอ้ยหลังจากหลังจากไปโอนนะครับโอนเสร็จก็เป็นชื่อผมแล้วนะครับผมจะทำอะไรก็ได้นะ <laughs> ตอนนี้ก็ จอดยาวนะครับ ไล่สเต็ปไล่ผุทั้งหมดนะครับแต่งซุ้มลงซุ้มล้อไล่ป่าผุทั้งหมดเลยทำช่วงลงช่วงล่างใหม่ขั้นแรกว่าจะลอยหัวทีนี้มันไม่มีจุดที่จะขึ้นลิฟต์ได้ก็เลยไม่ลอยดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนลูกยงลูกยางหัวเก๋งใหม่แค่นั้นเองเดี๋ยวงัดงัดเปลี่ยนเอางัดเปลี่ยนเอาว่ามันไม่มีที่ค้ำค้ำตรงนี้มันก็บุบค้ำขอบเนี่ยเห็นไหมมันบุบเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมต้องปะอะไรเสร็จแล้วก็ดามให้มันแข็งเพื่อให้มันมีกำลังส่งเพราะว่าเวลาขึ้นลิฟต์มันต้องขึ้นตรงนี้นะครับ ขาลิฟต์มันเข้าไปถึงคัสซีไม่ได้คัสซีมันอยู่ลึกนะครับตัวนี้ เจ้าบัดดี้นะครับคุณปู่ผมตอนนี้ คุณปู่อีผูผูนะครับโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ camper van นะครับท่านใดที่มาดูดูคลิปใหม่ๆก็ว่าทำไม camper van ตรงไหนจะทำรถบ้านตรงไหนทำไมไม่เห็นทำรถบ้านเลยมีแต่มาทำป่าพงป่าบูรถอะไรคือ step นะครับในการซื้อรถมาเนาะบอกกันก่อนนะครับซื้อรถ เก่าๆมาอย่างเงี้ย step ในการทำเนี่ยให้มันจบเลยเนี่ยก็คือต้อง step เหมือนผมเนี่ยไล่ทำเลยช่วงลงช่วงล่างปบข้างปอผูให้มันเสร็จแล้วค่อยทำภายในนะครับทำภายในทีนี้ก็สบายใจละใช้กันยาวๆห้าปีสิบปียี่สิบปีไปเลย นะ ก็ตอนนี้ก็คือเราต้องไล่ป่าผูนี้ก่อนเริ่มแรกก่อนจะทำรถ camper ในรถรุ่นเก่านะทำไมต้องเลือกรถรุ่นเก่านะครับเพราะว่ามันไม่รู้เลยผมจริงๆแล้วกำลังทรัพย์ผมก็สามารถซื้อรถรุ่นใหม่ได้นะซื้อป้ายแดงมาทำก็ได้นะซื้อคอมพิวเตอร์มาทำก็ได้นะแต่ผมไม่ทำผมไม่เอาเพราะว่ามันมันมันไม่มี story ครับมันไม่มี story ไม่มีเรื่องราวในการทำแล้วมันเวลาขับไปเที่ยวอะไรมันไม่ภูมิใจนะอย่างอย่างคันนี้ผมต้องเลือกบัดดี้เพราะอะไรอย่างที่ผมต้นคลิปและหลายคลิปไปบอกว่ามันเป็นคัสซีสามารถทำเป็นขับสี่ได้วางคานอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อีก step หนึ่งนะครับแล้วก็สองทรงมันคลาสสิกมันเหลี่ยม นะมันเหลี่ยมแล้วมันโอ้ผมบอกจริงๆว่า ตอนใส่ล้อไปนี่สวยมากนะเห็นไหมใส่ชุดเนี่ยไปยางสามสิบห้าเนี่ยไอ้ไอ้ยางสามสิบเอ็ดเนี่ย เด็ดมากแล้ว ผมขับทั้งอุบลมองกันทั้งอุบลนะ <laughs> เขาไม่เคยเห็นรถตู้ยกสูงใส่ยางออฟโรดนะ ในนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ step ต่อไปนะครับหลังหลังจากป่าพงป่าผูทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยวายทรงวายสายเสร็จผมก็จะไปใส่เกียร์ slow นะตอนนี้ใส่เกียร์ slow ก่อน ใส่เกียร์ slow แล้วก็ใส่ winch หลังใส่ limited ก่อนใส่ limited แล้วก็ใส่เกียร์ slow แล้วก็ใส่ winch หน้านะครับประมาณนี้นะ มันคลาสสิกทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเอ่อเอาง่ายๆว่า คันตอนเนี้ยทำคุณปู่บัดดี้ให้เป็น หนุ่มบัดดี้นะครับทำให้มันกลับมาหนุ่มเหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะ นะตอนนี้ก็บัดดี้นี่กำลังมาแรงนะกระแสบัดดี้เพราะว่าบอดี้มันใหญ่นะแล้วมันแต่งมันสวยมันโหดมันดุนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ step คลิปนี้คลิปนี้ก็จะมา ถ่ายให้ไปเรื่อยๆนะถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนรถใหญ่อย่างอย่าง อี พี ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าจะมีถ่ายรถหกล้อก็ตอนนี้ยังไม่สรุปเรื่องประกงประกันว่ายังไม่สรุปคุ้มครองอะไรยังไงนะครับรอให้เขาสรุปชัดเจนแล้วผมถึงจะถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะก็ส่วนคันนี้ก็คือว่าเป็นโปรเจกต์เป็น อี พี ไปเรื่อยๆตอนนี้รื้อทำปะผุดทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆทุกท่านก็จะได้ดูว่าเหล็ก ส่วนประกอบต่างๆของรถบัดดี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็จะถอดยังไงใส่ยังไงอะไรอย่างนี้นะจะได้เป็น guideline กันละกันสำหรับพี่ๆที่มีบัดดี้อยู่กันละกันนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเจ้าคุณปู่นะครับคุณปู่กลับมา หนุ่มแน่นอนนะครับหนุ่มแน่นอนเจ้าบัดดี้คันนี้นะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย